สงคราม สิบสอง วันระหว่าง อิสราเอล อิหร่าน แล้วก็มีสหรัฐอเมริกามาเป็นตัวขยี้เนี่ยนะคะ
<laughs>
สหรัฐอเมริกาซึ่งเคยเป็นผู้นำโลกที่จะเป็นเหมือนกับกรรมการเข้ามาปราบปราม กลับกลายเป็นตัวแสดงที่เข้าไปร่วมอยู่ในความความวุ่นวายและความไม่สงบอันนี้ด้วยนะคะ
การที่สหรัฐอเมริกาไปถล่ม อิหร่านเนี่ยมันละเมิดกฎหมาย ภายในของสหรัฐอเมริกาไหมว่าประธานาธิบดี นึกจะไป ทำสงครามกับใครก็ได้ใช่ไหมครับ
คือคนเขียนกฎนะเป็นคนละเมิดกฎเอง
ใช่ ใช่ไอ้เรื่องกฎหมายระหว่างประเทศมีไว้บังคับสำหรับท้ายรัฐเล็กๆรัฐใหญ่เนี่ยไม่มีใครฟังอ่ะอำนาจคือความชอบธรรมใช่ไหม
อืม ทรัมป์ขึ้นมาวันแรกเนี่ยลงนามใน Executive Order ก็คือเรื่อง Birthright Citizenship ไม่อนุญาตให้ใครก็ตามที่เกิดในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะได้สัญชาติอเมริกันโดยอัตโนมัติอีกต่อไปนะคะแล้วก็เรื่องนี้ก็ถูกนำมาสู่คำวินิจฉัยของศาลสูงสุดคือศาลเนี่ยปฏิเสธที่จะไม่ใช้อำนาจของตัวเองผลของมันก็คือว่าทรัมป์ถึงประกาศชัยชนะว่าคำสั่งของฝ่ายบริหารเนี่ยยังมีผลบังคับใช้เป็นชัยชนะของทรัมป์แล้วก็เป็นความน่าผิดหวังของศาลที่ศาลเลือกที่จะจำกัดอำนาจตัวเอง